ปี 2025 ความท้าทายของชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น ในโลกที่เร่งรีบและเชื่อมโยง ในปี 2025 โลกยังคงหมุนไปอย่างรวดเร็วด้วยนวัตกรรมทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงทางสังคม และความเชื่อมโยงที่ไร้พรมแดน เรามีเครื่องมือและโอกาสมากมายที่ในอดีตไม่เคยมี แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เผชิญหน้ากับความท้าทายชุดใหม่ที่ซับซ้อนขึ้น ซึ่งอาจบั่นทอนความสุขที่เราควรจะได้รับจากความก้าวหน้าเหล่านี้ พาราดอกของยุคปัจจุบันคือ ยิ่งเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นเท่าไหร่ ความสุขที่แท้จริงกลับกลายเป็นสิ่งที่ยากจะไขว่คว้ามากขึ้นเท่านั้น ความท้าทายในปี 2025 จึงไม่ใช่แค่การอยู่รอดหรือประสบความสำเร็จตามที่สังคมคาดหวัง แต่เป็นการสร้างและรักษาชีวิตที่มีความสุข ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงและแรงกดดันที่ไม่หยุดนิ่ง บทความนี้จะเจาะลึกถึงความท้าทายสำคัญที่มนุษย์ต้องเผชิญในการสร้างชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นในปี 2025 พร้อมทั้งเสนอแนวคิดและวิธีปฏิบัติที่จะช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ และค้นพบความสุขที่ยั่งยืนในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง ความสุขในยุค 2025 นิยามที่ซับซ้อนขึ้น ในอดีต ความสุขอาจถูกนิยามด้วยความพึงพอใจในชีวิตพื้นฐาน การมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ในปัจจุบัน นิยามของความสุขซับซ้อนขึ้นมาก และมักถูกบิดเบือนจากปัจจัยภายนอก ความสุขเสมือนจริง สื่อสังคมออนไลน์สร้างภาพลักษณ์ของความสุขที่สมบูรณ์แบบทำให้เกิดการเปรียบเทียบและรู้สึกไม่พอใจในชีวิตตัวเอง การบริโภคนิยม ความเชื่อที่ว่าความสุขสามารถซื้อหาได้ด้วยวัตถุทำให้เราไล่ล่าสิ่งของใหม่ๆ อย่างไม่สิ้นสุด ความไม่มั่นคง การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกทำให้เกิดความวิตกกังวล และความไม่มั่นคงในหลายด้านของชีวิต การเชื่อมโยงมากเกินไป แม้จะเชื่อมโยงกันมากขึ้น แต่ความสัมพันธ์กลับตื้นเขิน และความโดดเดี่ยวทางสังคมเพิ่มขึ้น เหล่านี้คือเบื้องหลังของความท้าทายในการค้นหาความสุขในปี 2025 5. ความท้าทายหลักในการสร้างชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นในปี 2025 1. ความท้าทายจากการเชื่อมโยงที่มากเกินไป และข้อมูลที่ถาโถม ในยุคที่ทุกสิ่งเชื่อมต่อกันตลอดเวลา ข้อมูลข่าวสารไหลบ่าไม่หยุดยั้ง และการแจ้งเตือนจากอุปกรณ์ต่างๆ ดังขึ้นแทบจะตลอดเวลา เรากำลังเผชิญกับภาวะข้อมูลท่วมท้น หรือ information overload และการเชื่อมโยงตลอดเวลาหรือ always on culture สิ่งนี้ทำให้เราขาดสมาธิและเวลาสำหรับการไตร่ตรอง สมองต้องประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลตลอดเวลาทำให้ยากที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน และไม่มีเวลาที่จะอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ความวิตกกังวลและความเครียดเพิ่มขึ้น การรับรู้ข่าวสารเชิงลบ หรือการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องนำไปสู่ความเครียดและความวิตกกังวลเรื้อรัง ความสัมพันธ์ที่ตื้นเขิน แม้จะเชื่อมโยงกันผ่านหน้าจอ แต่ปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริงกลับลดลง ทำให้ความสัมพันธ์ขาดความลึกซึ้ง และเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว เวลาส่วนตัวถูกช่วงชิง เส้นแบ่งระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวเลือนหายไป ทำให้เวลาสำหรับการพักผ่อน การผ่อนคลายและการดูแลตัวเองลดลง ความท้าทายจากความเร็วและประสิทธิภาพที่เป็นตัวกำหนด สังคมยุคใหม่ยกย่องความเร็ว ประสิทธิภาพ และการบรรลุเป้าหมายที่รวดเร็วที่สุด สิ่งนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้เราต้องทำงานหนักและเร่งรีบตลอดเวลา เราถูกกระตุ้นให้ทำงานให้มากขึ้น เร็วขึ้น และดีขึ้น จนบางครั้งก็ลืมที่จะหยุดพัก และชื่นชมความสำเร็จของตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอย่างไม่หยุดยั้ง การเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วทำให้เกิดความรู้สึกกดดันและไม่พอใจในการก้าวหน้าของตัวเอง สูญเสียการควบคุมชีวิต การวิ่งตามความเร็วของโลกภายนอกทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยภายนอก แทนที่จะเป็นความต้องการภายใน คุณภาพชีวิตลดลง การเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพในทุกๆด้านทำให้เราพลาดความสุขจากประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมาย ความท้าทายจากความไม่มั่นคงและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่ง โลกในปี 2025 เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง สิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่ disrupt สิ่งต่างๆ ตลอดเวลา ความไม่มั่นคงนี้ส่งผลกระทบต่อความสุขของเราโดยตรง ความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต เรามักจะกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่นความมั่นคงทางการงาน การเงิน หรือวิกฤตการณ์ต่างๆ ความกลัวการเปลี่ยนแปลง การไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว อาจทำให้รู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ภาวะหมดไฟและซึมเศร้า ความเครียดจากการตั้งรับมือกับความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่อง สามารถนำไปสู่ภาวะหมดไฟทางอารมณ์ และปัญหาด้านสุขภาพจิต
การยึดติดกับความสำเร็จในอดีต การไม่สามารถปล่อยวางสิ่งเก่าๆ หรือความสำเร็จในอดีตเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ 4. ความท้าทายจากการแสวงหาความสมบูรณ์แบบและการเป็นที่ยอมรับ ในยุคของโซเชียลมีเดียที่นำเสนอแต่ภาพลักษณ์ที่ไร้ที่ติ หลายคนตกอยู่ในกับดักของการแสวงหาความสมบูรณ์แบบ และการพยายามเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น ความไม่พอใจในตัวเอง การเปรียบเทียบตัวเองกับภาพลักษณ์ที่ปรุงแต่งของผู้อื่นทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอและไม่เป็นที่รัก ความกลัวความล้มเหลว การกลัวที่จะทำผิดพลาด หรือไม่สามารถบรรลุมาตรฐานที่สูงเกินจริงทำให้ไม่กล้าลงมือทำหรือต้องใช้เวลามากเกินไปในการทำสิ่งต่างๆ การสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง การพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น เพื่อให้ได้รับการยอมรับทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง และไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างแท้จริงได้ ความสุขที่ขึ้นอยู่กับภายนอก เมื่อความสุขของคุณขึ้นอยู่กับการยอมรับหรือคำชมจากผู้อื่น คุณจะไม่มีทางมีความสุขที่ยั่งยืนได้ 5. ความท้าทายในการรักษาสุขภาพจิต และความเป็นอยู่ที่ดีจากภายใน ท่ามกลางความท้าทายทั้งหมด สุขภาพจิตกลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามมากที่สุด เรามักจะให้ความสำคัญกับสุขภาพกาย หรือความสำเร็จภายนอก มากกว่าความสุขภายใน การละเลยสัญญาณเตือนของสุขภาพจิต หลายคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเผชิญกับภาวะเครียด วิตกกังวลหรือซึมเศร้า หรืออาจเลือกที่จะเพิกเฉย การเข้าถึงการช่วยเหลือที่จำกัด แม้การตระหนักถึงปัญหาสุขภาพจิตจะเพิ่มขึ้น แต่การเข้าถึงบริการด้านสุขภาพจิตที่มีคุณภาพ ยังคงเป็นความท้าทายสำหรับหลายคน การขาดความเข้าใจในตัวเอง การไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงทำให้เราไม่รู้จักอารมณ์ ความคิดหรือความต้องการที่ลึกซึ้งของตัวเอง การพึ่งพาสิ่งภายนอกเพื่อความสุข การมองหาความสุขจากสิ่งเสพติด การบริโภค หรือความบันเทิงชั่วคราวทำให้พลาดโอกาสในการสร้างความสุขจากภายในที่ยั่งยืน ก้าวข้ามความท้าทาย สร้างชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นในปี 2025 การสร้างชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นในยุค 2025 ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นไปได้ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิด และการลงมือปฏิบัติอย่างตั้งใจ ตั้งขอบเขตการใช้เทคโนโลยีและบริโภคข้อมูลอย่างมีสติ Digital Detox กำหนดเวลาที่ปราศจากอุปกรณ์ดิจิทัล เช่น 1 ชั่วโมงก่อนนอน หรือ 1 วันต่อสัปดาห์ ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น ลดสิ่งรบกวนและเพิ่มสมาธิ เลือกรับข่าวสาร บริโภคข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ และจำกัดเวลาในการเสพข่าวร้าย ให้ความสำคัญกับสติและการอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิ Mindfulness Meditation เพียง 5-10 นาทีต่อวัน ช่วยให้คุณจดจ่อและลดความฟุ้งซ่าน ทำกิจกรรมอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การดื่ม หรือการเดิน ให้รับรู้ถึงประสาทสัมผัสในแต่ละขณะ สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในโลกจริง ใช้เวลาคุณภาพกับเพื่อนและครอบครัว โดยปราศจากสิ่งรบกวนทางดิจิทัล สื่อสารอย่างเปิดอก แสดงความรู้สึก ความต้องการ และความห่วงใยอย่างจริงใจ เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม เพื่อสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ใหม่ๆ ยอมรับความไม่แน่นอนและฝึกความยืดหยุ่น โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ ปล่อยวางความกังวลในสิ่งที่อยู่นอกอำนาจของคุณ มองความท้าทายเป็นโอกาส ทุกอุปสรรคคือบทเรียนที่จะช่วยให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น พัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความมั่นคงและพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตอย่างองค์รวม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยลดความเครียดและกระตุ้นสารแห่งความสุข รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และนอนหลับให้เพียงพอ เป็นพื้นฐานของสุขภาพกายและใจ ฝึกความเห็นอกเห็นใจต่อตนเอง self compassion ปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตาและความเข้าใจ กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ หากรู้สึกว่ารับมือกับปัญหาสุขภาพจิตไม่ไหว จงปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ กำหนดนิยามความสำเร็จและความสุขด้วยตัวเอง ค้นหาคุณค่าหลักในชีวิต อะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าดี ตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวเอง โฟกัสกับสิ่งที่คุณหลงใหลและเติมเต็มจิตวิญญาณ ฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ชื่นชมความก้าวหน้าของคุณในทุกๆ ย่างก้าว ฝึกสำนึกรู้คุณอย่างสม่ำเสมอ เขียนบันทึกสำนึกรู้คุณทุกวัน เพื่อจดจ่อกับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิต แสดงความขอบคุณต่อผู้อื่น เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี บทสรุป ความสุขคือการเลือกในทุกๆวัน ในปี 2025 และปีต่อไป ความท้าทายในการสร้างชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น จะยังมีอยู่และอาจจะซับซ้อนยิ่งขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือการตระหนักว่า ความสุขไม่ใช่ผลลัพธ์ของสิ่งที่เรามี หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เป็นผลลัพธ์ของวิธีที่เราเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ และวิธีที่เราเลือกที่จะใช้ชีวิต คุณมีอำนาจในการสร้างความสุขของตัวเองได้ ด้วยการเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขต ปรับเปลี่ยนวิธีคิด ดูแลตัวเองและเชื่อมโยงกับโลกอย่างมีสติ การจะมีความสุขมากขึ้นในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นไปได้ และเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การลงทุน จงเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง จงเลือกที่จะให้ความสุขนำทาง แล้วคุณจะพบว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร คุณก็ยังสามารถสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย ความสงบ และความสุขที่แท้จริงในแบบฉบับของคุณได้เสมอ คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และสร้างชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นในปี 2025 แล้วหรือยัง